ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ
Wearing a smile on your face, but I know you've been through hell. I can see in your eyes, I can tell.
ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนออมมีรีวิวลิปออยล์สัญชาติไทย แบรนด์ไทย แบรนด์ถูกและดี แบรนด์ sasi นั่นเองนะคะ ซึ่งลิปออยล์ของเขาเนี่ยเขาเพิ่งออกมาเลยนะ แล้วก็ออกมาทั้งหมด 3 สีเลย เป็นโทนสีชมพู โทนส้ม แล้วก็ชมพูเชอรี่นิดๆนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นลิปออยล์แบบเจลใสๆเลย แล้วก็เน้นเติมความชุ่มชื้น เน้นบำรุง แล้วก็มีวิตามินอ e นะคะ แล้วก็สารสกัดต่างๆเนี่ยเขาสกัดมาจากดอกไม้นะคะ ตัวเนื้อเนี่ยจะเบาสบายมากไม่เหนอะหนะเลยทุกคนเป็นลิปออยล์ที่ไม่ได้เหนียวเป็นแบบลิปกลอสนะ มันเป็นลิปออยล์แบบเบาสบายปากมาก แล้วก็จะมีสีแบบอ่อนๆ ธรรมชาติ เน้นแบบความธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามีความ stain ติดปากนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบ ปังไม่ไหว แต่ว่าสีของเขาเนี่ยก็คือจะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันเนาะ คือสวอชออกมาแล้วแบบแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ว่ามันจะมีความต่างเป็นแบบ tint สีเล็กๆนะ แต่เวลาทาเนี่ยจะให้ feel คล้ายๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยเนาะ ทาเสร็จแล้วก็จะเป็น feel แบบปากอวบอิ่มสุขภาพดีมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ออมพาไปดูสวอชทีละสีกันเลยดีกว่าค่ะ สีแรกนะคะทุกคนชื่อสีว่าเบอร์ 01 สี Shiny Pink นะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นชมพูแบบสตรอเบอรี่สดใสน่ารักนะคะ แล้วก็เนื้อเจลของเขาเนี่ยจะมีความใสๆเนาะ แล้วก็มี tint สีชมพูแบบระเรื่อนะ อ่อนๆนะ แต่ทาออกมาแล้วแบบน่ารักมาก ปากดูแบบอิ่มมาก แล้วก็เล่นแสงสวยมากทุกคน อันนี้คือบอกเลยว่าเล่นแสงสวยมากจริงๆนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดทนนะคะ แต่เขาจะให้ความอวบอิ่มแล้วก็เน้นการบำรุง เพราะว่าเขาเป็นลิปออยล์เนาะ เน้นเติมเอาทุกคนแลกกับความอวบอิ่มและการบำรุง
On my knees. All I know is we got so
แล้วออมเนี่ยนะคะก็จะเลือก matte กับปัดแก้มสีชมพูค่ะทุกคนเป็นชมพูที่แบบนมนมน่ารักมาก คือยิ่งแบบทาคู่กับสีลิปอันนี้แล้วนะ บอกเลยว่าแบบ cute มาก ดูสดใส ดู summer ดู natural สุดๆ ยิ่งถ้าสมมติว่าแต่งหน้าแบบ makeup no makeup นะ บอกเลยว่าปังมาก
Put it on, put it on with me. How could that be? All I know is you're nowhere near, and I'm still here, halfway to a miracle. Now I'm calling your number like I did all the summer, back when we were each other's, living under the covers. It was uncomplicated. We had love and we made it.
สีที่2นะคะ ชื่อสีว่า 02 Juicy Orange นะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นโทนส้มนะ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องไม่ได้ส้มขนาดนั้นทุกคน มันจะมีความแบบชมพูอยู่ แต่แบบอาจจะส้มกว่าทั้ง2สีที่มีนะคะ แล้วก็เนื้อเป็นเจลใสๆเหมือนกันเลย ทาออกมาแล้วดูแบบสดใสสุขภาพดีมาก แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่อ่อนที่สุดของเขานะ แต่ทุกคนพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย สีนี้มันจะเข้มขึ้นด้วยนะมันจะไม่ได้อ่อนแบบนี้ คือมันจะแบบค่อยๆเข้มขึ้น มีติ้นสีที่เข้มมากขึ้นนะ ทุกคนเห็นในคลิปไหม คือมันจะแบบค่อยๆเข้มขึ้นทีละนิดนะคะ แล้วก็ออมเลือกที่จะแมทกับแก้มสีส้ม คือเวลาทาออกมาแล้วมันดูแบบน่ารักสดใสให้ความแบบว่า summer ให้ความแบบว่าปิกนิกใดๆนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะมาก คู่กัน คู่ที่ดี สวยงามนะจ๊ะ
I don't wanna make your mama cry at dinner and see her at the mall next winter at Supercuts. She hates my guts, well alright. But I don't need a hand to hold. Don't need you to console me. It's honestly getting old.
สีเบอร์สุดท้ายนะคะ สีเบอร์ 03 Glossy Red นะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นแดงแบบชมพูชมพูเชอรี่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีที่เข้มที่สุดในบรรดา 3 สีนี้เลยนะทุกคน เวลาทาออกมาเนี่ยก็จะได้ tint สีที่เข้มที่สุดนะคะ แล้วก็เวลา stain เนี่ยก็จะเป็นสีที่เข้มที่สุดเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้คือทาออกมาแล้วแบบน่ารักดูสุขภาพดี แต่ว่าจะสดใสกว่าทุกๆสีนะ แล้วออมก็จะเลือก match กับปัดแก้มที่แบบเป็นโทนแบบชมพูอมม่วง คือแบบแดงๆนิดนึง เวลาทาออกมามันดูแบบสดใส ดูแบบทำให้ดูเด็กขึ้นด้วยนะ สีนี้คือทาออกมาแล้วแบบดูเป็นเด็กอะสดใสน่ารักนะคะ คือคู่กันเหมาะกันมากๆ
Ooh, I miss your face now. Looking at your pictures, scrolling way down. Wishing I could fix all my mistakes. I wish I could erase you. Girl, I can't replace you. The one that got away. Girl, your energy feels so heavenly. Make me feel like I.
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนทั้ง 3 สีที่ออมเอามาฝากกันนะ บอกเลยว่าสวยทุกสีเลย แล้วก็อันนี้ต้องขอบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นลิปออยล์บำรุง ไม่ได้เน้นการติดทนใดๆนะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะให้ความฉ่ำวาว แล้วก็มีสี stain ด้วยนะ อันนี้คือข้อดีของเขานะคะ เพราะว่าต่อให้ความฉ่ำวาวหลุดเนี่ย ความ stain มันก็ยังอยู่นะ แล้วก็เรายังได้รับการบำรุงด้วยทุกคนให้ลุคที่เป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ confirm เลยว่าสวยมาก แล้วก็สวยจริงๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนาะ ใครที่กำลังตามหาลิปออยล์หรือลิปที่ทำให้แบบให้ลุคดูปากสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลย ส่วนตัวก็คือใช้น้องค่อนข้างบ่อยเลยช่วงนี้ เพราะว่าอินมาก น่ารักมากนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่าเกินราคานะ ราคาจับต้องได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ